โยกซ้ายโยก โยกซ้ายโยกซ้ายโยกซ้ายโยกขวาโยกขวาโยกขวาโอเค เดินเซเดินเซเลยครับเดินเซเดินเซ
Sixty-nine Dance Station.
ก้มต่ำก้มต่ำสิจ้าก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ้าก้มต่ำโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวา โยกขวา โยกซ้ายโยก
พี่ยังรักสักชาย เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรี ควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่ง พี่ก็ยอมถวาย ที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ พี่สินวลน้องประตูเงินประตูทอง ข้างใน จะติดยา แม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกไทย ทีแรกที่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรี ควร ยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่
มหาเศรษฐีขันหมากมหาเศรษฐีมาถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว ต้อนรับด้วยความ นะครับ อบอุ่นจากประตูเงินประตูทอง ยกเข้ามาแล้ว สำหรับน้ำปลูกน้ำปลูกต้นกล้วยต้นอ้อย เตรียมนะ น้ำที่สำหรับ เอ๊ะประตูนี้เคยเห็นนะ เอา เชิญนั่งที่โต๊ะเลยครับเชิญนั่งที่โต๊ะเลย บรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน ที่มาร่วม ในพิธีการมงคลสมรสในวันนี้ เอารอบเดียวนะ พี่เตอรอบเดียวก็พอ <laughs> นี่เธอได้กี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ จ่ายเข้าไปวันนี้ ล้างเท้าเออ เอาเข้ามาเลย เอาเอาเอาของ นี่
เดี๋ยวถือไว้แป๊บนึงถือไว้แป๊บนึง
อ่าเออให้งามงาม
ต้องพาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนบอกพี่ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ้าวแล้วเมื่อกี้สองก็
กราบลงสามครั้งครั้งให้ดี เออ อ้าวรับทูปรับทูป ว่าตามลุงนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้าขอบูชา ทีกงทีมา ทีที่เปบ้อ ฟ้าดินทั้งหลาย วันนี้เป็นวันมงคล ของข้าพเจ้าทั้งสอง ข้าพเจ้าทั้งสอง ได้น้อมนำ หมูไก่เหล้า สาแซ ขนมมาถวาย ที่กงทีมา ทีที่เปบ้อ เทพยดาเจ้าฟ้าดินทั้งหลายให้รับเครื่องสังเวยของข้าพเจ้าในวันนี้ ท่านรับแล้วขอให้ท่าน อำนวยอวยพร <coughs> ให้ข้าพเจ้าทั้งสอง ครองรักครองเรือนอยู่กันจนแก่จนเฒ่า มั่งมีสีสุข ประสงค์สิ่งใดๆ ให้สมความปรารถนา ทุกๆประการเทอญ อ่ะจุดธูปให้อีกหกดอก ไหว้เจ้าที่หรือไหว้พระ อ้าวคนละสามดอกหนูเออกราบหรือยัง เออกราบแล้วตั้งใจน้อมนำเพื่อบูชา พระภูมิเทวา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้าขอบูชาพระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
พระชัยมงคล
พระชัยมงคล
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะ
วันนี้เป็นวันมงคล
วันนี้ เป็นวันมงคล
ของข้าพเจ้าทั้งสอง
ของข้าพเจ้าทั้งสอง
ข้าพเจ้าทั้งสอง
ข้าพเจ้าทั้งสอง
ได้น้อมนำ
ได้น้อมนำ
หมูไก่
หมูไก่
ขนม
ขนม
กล้วยมะพร้าว
กล้วยมะพร้าว
มาถวาย
มาถวาย
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขอพระภูมิเทวา
ขอพระภูมิเทวา
พระชัยมงคล
พระชัยมงคล
รับเครื่องสังเวย
รับเครื่องสังเวย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในวันนี้
ในวันนี้
ฉันรับแล้ว
ข้ารับแล้ว
ให้อำนวยอวยพร
ให้อำนวยอวยพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งสอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งสอง
มีความสุข
มีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
ประสงค์สิ่งใดๆ
ประสงค์สิ่งใดๆ
ให้สมความปรารถนา
ให้สมความปรารถนา
ทุกๆประการเท
ทุกๆประการเทอญ
ิน อ้าว